อาจจะบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ตึงมาก แบบว่าเออแกต้องดูอ่ะ แบบอันนี้คือ rank Diamond ถูกไหมอ่ะไปไวเลยละกันนะคะ ตานี้ขออนุญาตเลือกตัวนี้เลยนะ น้อง Sima Yi หรือว่าพี่เพนถามว่าทำไมตานี้ถึงหยิบตัวนี้มาอ๋อเป็นเพราะว่าตาก่อนหน้านี้นะฉันโดน Sima Yi ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจกพุงจกไส้ไม่พักก็เลยอยากมาลองเล่นดูบ้างแบบว่าเออมันจะเก่งแค่ไหนกันเชียวใช่ไหมอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ solo rank HOK เซิร์ฟ global เซิร์ฟที่อุดมไปด้วยสเมิร์ฟจากประเทศจีนและมาเลเซียนะคะ ขอบคุณค่ะ เปิดมาตอนแรกเนี่ยไม่มีอะไรซินดี้เพิ่งฟาร์มจบไงอ่ะก็เลยพุ่งเข้าไปเป็นผีพุ่งใต้แต่ว่าหน้าแทบยู่ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียฟอร์มซินดี้ก็พยายามจะเอื้อมไปจิกวิกน้องหญิงถอดจิตถอดวิญญาณพุ่งเข้าไปฟาดเข้าให้แต่ว่าโดนยกไปจังหวะหนึ่งอ่ะโอ้โห เสียฟอร์มมากๆนะคะในซีนนี้ แต่อย่าเพิ่งถอดใจไปไม่เป็นไรเอาใหม่ตัวมือหน่อยซินดี้จะลอง landing อีกครั้ง เพราะว่าถ้าเราเกิดมาเป็น assassin แล้วไม่ล้วงแล้วก็งั้นก็ลาออกจากการเป็น assassin ไป ก็วิ่งไปตบหัวไมชิรานุอิมาได้ แต่ว่าชิบหายไม่มี skill ออกแล้วว่ะแล้วฝั่งตรงข้ามนี่โอ้โหเรียบร้อยค่ะ สู่ขิตในวันที่ดื้อนะคะ จังหวะนี้เสียฟอร์มไม่ว่าแต่เสีย object ไม่ได้ซินดี้ที่พยายามจะมาตีสิงโตเคลือบไอโอดีนตรงนี้ เพื่อเป็นการทำความดีทดแทนในซีนที่ซินดี้เนี่ยได้ทำพลาดไป แต่ว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งกรูกันเข้ามาตรงเลนกลาง ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่า landing ไปจะตุยเองไหมนะ แต่ว่ามันก็ต้องทำอ่ะเพราะว่าเราเป็นอะไรเราเป็น assassin ตรงนั้นเยอะไปเอาตรงนี้ดีกว่ายายหญิง และยามว่างของ assassin นั้นก็คือแยกไปทำเลนค่ะ ก็แอบจะเสียวๆอยู่นะ แบบว่าใครจะมาบ้าง oh my god เจอละ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่านะ แต่จะพยายามเคี่ยนเคี่ยนสู้ไปเลย โชคดีที่เพื่อนของเราวิ่งตามมาพอดี ก็เลยสองรุมหนึ่งไปเลยครับพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาช่วย แอบส่องมาดามที่ยืนวนไปวนมาในป้อม แต่ว่ามองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลยว่าจะเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็เคี่ยนเคี่ยนไปเลยจนกว่าเธอจะรักเอาจริงๆนะตาเนี้ยทีมตรงข้ามเนี่ยยืนออกกันเป็นว่าเล่นเลย แล้วฉันจะ land ใส่ใครได้บ้างคะเนี่ยเอาเป็นว่าเข้าไปก่อนละกัน เป็นไงก็เป็นกันวะ แล้ว roam ของเราก็แปลงร่างเข้าไปตะกุยซินดี้ก็พยายามโฟกัสตัวข้างหลัง แต่ว่านางไหวตัวไปได้ทันส่วนซินดี้ก็ไม่มี skill แล้วก็เลยต้องวิ่งหนีออกมาก่อน ถ้าชีวิตหนึ่งเราได้เกิดมาเป็น assassin แล้วเราก็ต้องทำการล้วงให้ถึงที่สุดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ โอ้โอชิบหายแล้วป้อมตีอยู่ oh my god อ้าวเยนี่เดินมาพอดีเลยอืมต้องโดนเคี่ยนขออนุญาตออกไปจากตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ bye แล้วนางสาวไม่มายืนเต้นแรงเต้นกาอะไรกลางสี่แยกคันนี้ลืมไปหรือเปล่าว่ามีฉันอยู่น่ะ ก็เคี่ยนเข้าไปสิคะรอไร สถานการณ์เริ่มกลับมาหายใจได้พวกเพื่อนๆเราก็ดันเลนกลางอยู่ส่วนซินดี้ก็ทำการมาล้วงมาดามแบบว่าไม่ทันได้ปล่อยปูปล่อยปลาทีนี้ก็ไหลเป็นโดมิโนไปเลยสิจ้าฝั่งตรงข้ามแกยืนออทั้งเกมอย่างนั้นหรอว่าตอนนี้ทำไมหายไปทีละคนสองคน แล้วใหญ่นี้คือมาอะไรสู้ไม่ไหวหรอกนะบ้านของแกเนี่ยต้องเป็นของฉัน ขอ landing ลงสักทีให้มันสะใจพุ่งเข้าไปกลางดงแบบนี้แล้วเก็บสองโอเค ฝั่งตรงข้ามลงไปห้าแบบนี้เห็นดีว่าจะ easy game easy life เลยหรือไม่เอและในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสบายใจ อะตานี้เอาเบาๆไปก่อน แต่บอกเลยว่าตาที่สองกับตาที่สามเนี่ยจุกๆนะคะเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วนความมวนไส้การันตีจากใจเจ้าของคลิปนะคะ แต่ว่าแต่ว่าถ้าทุกคนอยากเติมโทเค็นของเกม HOK อ่ะนะ ก็ไปเติมกับ Richman Shop เลยจ้า ซึ่งตอนนี้เขามีโปรด้วยนะ Lucky Coin Season สาม เติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเอามาลุยกันต่อที่ตาถัดไปนะคะ บอกเลยว่าอัพระดับจากความตึงเกมเมื่อกี้คูณแปดไปเลยค่ะเกมนี้จบอ่ะเรื่องของเรื่องก็ไม่มีอะไรมากคือว่าฉันเล่น Luna ใช่ไหมหรือว่ามันคือซิลใน ROV แล้วฉันก็เลยพุ่ง dash ไปเออเล่นตามภาษาคนต้นเกมมาแกอันเด็กก็พุ่งไปพุ่งแล้วพุ่งอีกเฮ้ยตัวเกมมันดูดีนะแบบว่าเออ ก็ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งฉันได้ปะเออฟ้าฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวฉันก็เวทมาแบบแฟบๆแล้ว buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามจะเกิดฉันก็เลยมาดักซุ่มตรงนี้อ้าวแล้วฝั่งตรงข้ามมาพอดี เนี่ยมันก็เป็นไปตามแผนป้าแต่ว่ายังไงคือเหมือนเพื่อนจะเข้าถึงซินดี้ช้าเกินไปนิดนึงซินดี้ก็เลยโดนลุมกระทืบไป แต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่แต่มาหน่อยเพราะว่าเราเล่น Luna แบบสบายใจฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาล้วงเพื่อนเราไงทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนไว้อาลัยแล้วก็อุ๊ยต่อให้รุมเลยนะคะเนี้ยสองรุมหนึ่งก็เอา Luna ไม่ลงแต่ว่าเออ skill หมดแล้วอะเลิกมั่นเนาะ ลงแล้วค่ะ อย่าไปคงอย่าไปเครียดนะคะเอออย่าไปใส่ใจอย่าไปซีเรียสเหมือนเดิมนะคะ ตามคอนเซปต์ถ้าเราเกิดมาเป็น assassin แล้ว เราก็ต้องล้วงเท่านั้นถือคตินี้ไว้เลยว่าใครหยุดล้วงก่อนแพ้และเนี่ยขนาดเพื่อนมาช่วยบังแล้วอ่ะแม่คิดว่าจะรอดใช่ปะนี่อะไรขึ้นอยู่บนหัวคะยายหลานลิงมากไงอ้าวโอเคค่ะ ยืนมอบสี่รออะไรเฮ้ยซีนนี้เพื่อนเกี่ยวมาดีมาก เก็บสองมาได้สวยมากเลยนะคะยายผู้เฒ่า
และเนี่ยฟิกเข้าไปเคี่ยนผู้เฒ่าด้วยกัน
งานนี้ก็มันเลยดิคะ เอาดีถ้าตาเนี้ยนะจะแพ้เนี่ยก็คงเสียใจแทนแครสเลนนะคะเพราะว่านางเล่นดีมาก แต่ว่าช็อตนี้กำหมัดจัดซินดี้พยายามที่จะตีมังกรอยู่ใช่ไหมแต่ว่าไอ้หลานลิงมัน wind walk มาล้าเฉยเลยอะไอ้นี่นี่งั้นก็ไปช่วยเพื่อนรุมก่อนเลย ซึ่งนาง triple kill ไปแล้วอะเพื่อนเออคือมันจะโหดไปไหนวะไอ้ผู้เฒ่าตัวเนี้ยไอเรามันก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเหมือนกัน เราจะรอเพื่อนแบกอย่างเดียวไม่ได้ใช่ค่ะซินดี้ก็พุ่งเข้าไปล้วงก่อนเลย แต่ว่าศัตรูมันอยู่กันเยอะมากเกินไปอะซินดี้ก็เลยสู่ขิตในวันที่ดื้อโอ้โดนของหมิงไปเป็นหมื่นน่ะ ตัวมันจะแรงอะไรขนาดนั้นวันเนี้ยอ่ะแล้วช็อตเนี้ยคือซินดี้ตีแดงอยู่ใช่ไหมแต่ดูจาก minimap คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยบีบกันเข้ามาแล้วกั้นหายใจก่อนหนึ่งได้ป้ายายผู้เฒ่าโอเค ฉันได้แดงแล้วแล้วใครเขาเข้าไปวะหน้า oh my god คือฉันกำลังจะเดินไปบังให้แต่ว่าไปไม่ทันอ่ะแล้วจะเข้าไปซัด carry ไงแต่ว่าโอ้โหทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องลงไปนอน dance กับพื้น แล้วก็ใช่ค่ะซีนนี้ทำให้พวกซินดี้เนี่ยแตกแตนกันไป มันจะต้องไซโยนาระอาริกาโตะกันเลยไหมอะโอ้ไม่นะไอเฮและในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ defeat มาแบบสบายใจ อย่างที่บอกนะคะว่าอย่าไปคงอย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าซีรงอย่าซีเรียสก็ถือซะว่าเราทำเต็มที่แล้วแต่ที่เต็มแค่นั้นใช่ไหมจ๊ะยายแคทเลนตาที่แล้วว่าตึงแล้วใช่ไหมตานี้หนักกว่าอีกจ้า บอกเลยว่า energy คูณแปดอะกับสำหรับตาเนี้ยตานี้ซินดี้เล่นน้องหลามนะคะ หรือว่าบิโลใน ROV ซึ่งตอนนี้น้องหลามโดน nerf หนักมากนะคะ แทบจะเป็นตัวที่แบบว่าเออไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะซึ่งคาดว่าบิโลใน ROV ก็น่าจะโดน nerf ตามกันในเร็วๆนี้นะคะ แล้วตาเนี้ยซินดี้เจอฮีโร่อย่างจริงฮีโร่ที่แบบว่าเป็น rare hero สุดๆเลยอะซึ่งเขาบอกกันว่ามันจะต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญมากเท่านั้นที่จะหยิบตัวนี้มาเล่นใช่ไหมใช่ค่ะตาเนี้ยนางเชี่ยวชาญมากเวอร์ทำซินดี้ปวดหัวสุดๆแต่ว่าหล่อนมายืนว้าต่อหน้าฉันได้ยังไงจ๊ะยายแก อ่ะในช่วงต้นเกมเนี่ยซินดี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ไหลไปเรื่อยเปื่อยตามระบบเออข่วนใครได้ก็ข่วนซึ่งมันเป็น timing ของซินดี้ไงเออได้มาสอง kill ตรงนี้แบบหวานๆภาพที่ทุกคนได้เห็นก็อาจจะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเฮ้ยซินดี้มันก็ยังเล่นได้นะ แบบว่าฟันชงเชงชงเชงแบบรำไม่พักเลยอะไรแบบนี้แต่ให้ดูสกอร์อีกทีนึงนะคะพี่ห้าต่อสี่และห้านี่คือเป็นของซินดี้คนเดียวอะสถานการณ์แบบนี้อาจจะไม่สู้ดีนักนะคะเพราะว่าซินดี้ถือตังไว้คนเดียวไงถ้าซินดี้รวยคนเดียวแล้วล้มไปแค่คนเดียวเนี่ยทีมเราจะแย่เอาซึ่งใช่ค่ะซินดี้ล้มแล้ว แล้วตอนตุยไม่มีอะไรทำไงก็เลยดูเพื่อนๆจากบนฟ้านั่นแหละค่ะโศกนาฏกรรมเออโดนรำไม่พักเลยเรียบร้อยสิคะหลอดสีฟ้าหายหมด แล้วซีนเนี้ยคือ skill ใครเป็น skill ใครเอฟเฟกต์ใครบ้างคะงงมากๆยายจริงมันเริ่มแล้วนะคะ เริ่มรำเพื่อนๆของเราตายเป็นผักเป็นปลาซินดี้ก็จับตัวมันไม่ทันน่ะโหมันพุ่งไปพุ่งมาตาลายสุดๆไปเลยอ่ะยายบ้านี่ แล้วก็ใช่ค่ะสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีฝั่งตรงข้ามก็เริ่มมา invade ฝั่งซินดี้แล้วแบบว่าเข้าออกป่าบ้านเราอย่างกับสวนลุมแต่โชคดีที่ว่ามีหม้อจืดเนี่ยเข้าไปช็อกให้แล้ว carry เรายิงฟรีข้างหลังไงเนี่ยปล่อย missile จิ้ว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 แต่สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่ง wave มาเต็มระบบล่าสุดน้องคีฟเนี่ยมารายงานตัวหน้าบ้านเราแล้วค่ะทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวนะยายบารอนมันจะมากเกินไปและกล้าดียังไงมาดันป้อมต่อหน้าพวกเราขนาดนี้อ่ะอย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้นะ ชิบหายแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งเข้ามาที่บ้านเราแล้วค่ะทุกคน oh my god เกมนี้มันจะจบแล้วหรอไม่นะ ขออนุญาตใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเข้าไปรำเลยร่วงลงไปแล้วหนึ่งแล้วยังไงต่อดี จะหนีไปไหนล่ะปล่อยจอยซะดีกว่านะ เพราะว่าหนียังไงก็อ้าวชิบหายกูแตกเฮ้ยและไอ้เปียกนั่นมันรอดได้ไง จากนั้นฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะจบบ้านเรา ซึ่งแน่นอนค่ะเพิ่งเกิดมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรีบปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปนอกบ้าน แบบว่าไม่ทันได้พักเลยอ่ะเออตุยอีกแล้วได้ข่าวว่าเพิ่งเกิด เออตามนั้นแหละค่ะทุกคนฉันพยายามสุดๆละแล้วซีนนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราได้สวนไงเมื่อยายจริงเนี่ยจะเข้ามารำตัดลำเต้ยพร้อมกับยายเห็บหมัดซึ่งโล่หมดก็ต้องร่วงลงสู่พื้นไงตัดเกิดยายจริงได้แต่ว่าซินดี้ต้องขอออกมาก่อนอ่ะฝากเพื่อนๆสานต่อเจตยายนละกันเพราะว่ากองครีมนั้นเข้าบ้านอยู่ค่ะทุกคนมันต้องกลับมาเคลียร์บ้านก่อนนะแล้วเกมนี้มันก็ดำเนินกันมาถึง ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วซินดี้ก็จะเข้าไปล้วง carry มันให้ได้นะแล้วเหมือนว่าเลดี้ซุนจะสะดุดหินไงซินดี้ก็เลยเข้าถึงตัวได้สวยงามมากเลยนายโมจือ คือแบบว่ามันสู้ชีวิตสุดๆไปเลยอะพอสอโอละพอฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาถึงหน้าบ้านเราอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ฉันน่ะยื้อมาขนาดนี้แล้วฉันจะไม่ยอมปล่อยให้บ้านฉันแตกง่ายๆหรอกนะก็รำหมดปอกไปเลยสิจ๊ะอืมฝั่งตรงข้ามมันฟิกหนีกันไปหมดเลย และทุกคนคิดว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราก็จะได้สวนแล้วใช่ไหมแต่ไม่เลยค่ะ คือ creep มันเข้าบ้านอีกแล้ว คือว่าพวกเราโดนสามทางไงทุกคน มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วนมากแบบว่าชนะ fight อะแต่ว่า creep มันก็ชนฉ่ำเลย แต่สุดท้ายแล้วโชคก็เข้าข้างเราเมื่อพวกเราเนี่ยเคลียร์ creep ทันไงแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็เข้าไปตีป้อมฝั่งตรงข้ามได้ พวกเราก็เลยจบบ้านฝั่งตรงข้ามมาได้อย่างสบายใจ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหมซินดี้จะคัดแต่เกมตึงๆมาให้ทุกคนได้รับดูรับชมแล้วกันนะคะเพราะว่ามันตึงจริงแบบว่าซินดี้เจอแต่สเมิร์ฟจริงๆนะแบบธงจีนธงมาเลเซียรอบเล่นน้อยๆแต่แบบตึงโคตรอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากรับชม อี พี หน้าก็ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซินดี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเนี่ยดูดิรอบเล่นสามสิบสามแต่เล่นจริงแฟดมาก